ครับสวัสดีครับก็เป็นการทดสอบระบบน้ำนะครับ หลังจากแต่งแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามแปลงที่เปิดทดลองนี่ก็เปิดเช็คนะครับ เปิดเช็คว่าเออมีหัวชำรุดไหมอะไรไหมเนี่ยครับแปลงยาว สิบห้า เมตรนะครับแต่ละหัวเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็เจาะห่างกันหัวละ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แปลงนี้ก็จะมี นะครับ ถ้า สิบห้า แปลง สิบห้า เมตรก็จะมีอยู่ สามสิบ หัวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นปั๊ม สอง นิ้วนะครับหอยโข่ง สอง นิ้ว สอง แรงม้านะครับ อ่านะครับ ก็แปลงละ สามสิบ หัว เปิด สาม แปลงพร้อมกันก็ เก้าสิบ หัวนะครับ เก้าสิบ หัว น้ำก็จะกระจายนะครับ กระจายทั่วกำลังดีนะครับ เป็นฝอยละเอียดนะครับ ก็นะครับ ทดสอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะคลุมพลาสติก ก็คืนความชื้นให้แปลงนะครับอ่าสังเกตด้านข้างทางซ้ายยังขาวอยู่นะครับ <coughs> อันนี้ก็เดี๋ยวจะเทสต่อมานะครับ ก็ อ่านะครับ เราเปิดได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย หัวนะครับ ปั๊มตัวนี้ อ่าดูดน้ำมาจากสระนะครับสระอยู่ห่างจากจุดที่เราเปิดเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ อ่านะครับ ก็ โอเคไม่มีหัวชำรุดนะครับ ไม่มีหัวแตกหัวหัก ก็ นะครับ ก็รอให้ดินชื้นนะครับ นะครับ เพราะว่าเราตากแดดฆ่าเชื้อโรคให้ดินมานะครับ อ่าเนี่ยนะครับตรงนี้จะขาวจั๊วเลยครับเพราะตอนนี้แดดแรงมาก นะครับ ตากแดดมาได้สี่ห้าแดดแล้วครับ วันนี้ก็เมื่อเช้าแต่งเรียบร้อย ขึ้นแปลงให้ได้ระดับสวยงามนะครับ ทางด้านบนด้านข้าง นะครับ อ่านะครับ น้ำก็จะกระจายอยู่ใน นะครับ ในแปลงในหน้ากว้างของแปลงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหัวนะครับ <coughs> เป็นหัวของยี่ห้อซูเปอร์โปรดักต์นะครับ อ่าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนี่นะครับ อ่านะครับ น้ำจะออก สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราจะเจาะห่างหัวละ ห้าสิบ เซนนะครับ นะครับ เพราะว่าผมทดลองแล้ว ห้าสิบ เซนนี่น้ำจะคุมแปลงพอดี นะครับ ถ้าเจาะห่างกว่านี้นี่น้ำจะไม่ น้ำจะไม่ไม่ทั่วแปลงนะครับอ่า เนี่ยนะครับ อ่าเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ยี่ห้อของซูเปอร์โปรดักต์ ครับ เวลาไปซื้อจะมีหัวสีน้ำเงินสีส้มนะครับ สีส้มนี่จะรูใหญ่กว่า น้ำออกเยอะกว่า สีน้ำเงินนี่ผมมองว่ากำลังดีนะครับ ปริมาณน้ำไม่มากเกินไป ก็เลยซื้อเป็นสีน้ำเงินมานะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็สงสัยอะไรก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ